ขออนุญาตคุณแม่นะครับ ถ้าเกิดว่าถึง สี่ร้อย ขออนุญาตพาเบสไปลอยกระทง
ไปเลยค่ะ ไปเลยนี่เสียงแม่เองค่ะ
โอ้ยแม่แม่กลับเอาผาดคนเดียวเลย
เขามาพากันเดียว
คนขับรถเลย
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าถ้าใครติดตามไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมาของคู่เบสคำสิงห์แล้วก็แพทริกเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหลุ้นกันแทบตายนะฮะเพราะว่าคุณแม่ของเบสคำสิงห์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการทำ challenge กันเกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ชมในไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพร้อมกับบอกว่าทำยอดขาย สี่ร้อย ออเดอร์เนี่ยให้ได้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าทำได้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยคุณแม่นะฮะก็จะอนุญาตให้กับแพทริกเนี่ยไปรับเบสมาลอยกระทงได้นั่นเองครับคุณผู้ชมและอย่างที่บอกไปนะฮะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่เลยนะครับชงลูกสาวสุดๆและก็โดนแพทริกตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะและที่สำคัญเนี่ยคุยถูกคอกับฝั่งคุณพ่อของแพทริกด้วยครับสำหรับแม่ของหนูเบสนั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหทีนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยนะครับฟินแล้วก็จิ้นกันสุดๆเนี่ยช่วยกันปั่นยอดสุดๆจนทำให้ยอดนะครับสามารถไปถึงเป้าหมายได้ สี่ร้อย ออเดอร์นั่นเองที่คุณแม่กำหนดไว้นะฮะนั่นก็แปลว่าคุณแม่ของเบสคำสิงห์เนี่ยนะฮะอนุญาตให้แพทริกไปรับเบสคำสิงห์มาลอยกระทงได้และคุณแม่ยังบอกอีกด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่าไปกันเลยสองคนนะครับคุณแม่เนี่ยจะขึ้นรถกลับคนเดียวนะครับไม่ไปด้วยนะฮะซึ่งแพทริกก็บอกชวนแม่ไปด้วยนะฮะซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่ไปนะครับจะให้ไปกันสองคนอ่ะเนี่ยฮะหัวเรือใหญ่ของจริงนะไฟเขียวแบบสุดๆเลยแล้วฮะสำหรับคุณแม่ของเบสคำสิงห์นั่นเองครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักแล้วก็ฟินฟินจิ้นจิ้นคลิปนี้กันหน่อยครับ
ขออนุญาตคุณแม่นะครับ ถ้าเกิดว่าถึง สี่ร้อย ขออนุญาตพาเบสไปลอยกระทง
ไปเลยค่ะ ไปเลยนี่เสียงแม่เองค่ะ
โอ้ยแม่แม่กลับเอาผาดคนเดียวเลย
เขามาพากันเดียว
คนขับรถเลย
แล้วทิ้งแม่เหรอแม่ไปลอยด้วยเหรอ
อืมไม่แม่ไม่ลอยแม่ไม่ลอย
ไปด้วยกันไง ลอยกระทงด้วยกัน
ไม่แม่กลับเอาผาดกับคนขับรถ
แล้วพี่ไม่ลอยกับพ่อเหรอ
โอ้โหป๋าไม่ไม่ชอบลอยกระทงอะเนี่ย
หรอ
ใช่เขาไม่ค่อยเขาไม่ได้ไปลอยกระทง ใช่
ฝาก
หรือว่า
จะไปลอยที่ไหนอะ
อะไรนะครับ
ต้องดูว่าไปลอยที่ไหน
อ่าละครถ่ายที่ไหนดีกว่าเอ้ยยังไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าถ่ายหรือเปล่าอ่ะ ยี่สิบเจ็ดอ่ะสี่ร้อยยัง
เดี๋ยวได้แล้ว
สี่ร้อยไปลอยกระทงนะไม่สี่ร้อยไม่พี่พี่แพทริกห้ามไปนะถ้าไม่
ต้องให้โอ๊ตดู
สามสองหกครับตอนนี้
ไม่สี่ร้อยคุณแม่ไม่อนุญาต
ถ้าไม่สี่ร้อยไม่อนุญาต
ใช่เราจะไม่ได้ลอยเราจะแยกย้ายกลับบ้าน
โอ้โห
พี่แพทริกต้องอ้อนแฟนคลับแล้ว
จริงหนูคนจริงนะหนูทำจริงตลอดเวลาพูดอะ
เออพี่พี่แพทริกต้องอ้อนแฟนคลับแล้ว
สามสองแปด
สามร้อยยี่สิบแปด
อืม เหลือเจ็ดสิบ
เหลือเจ็ดสิบ
อืม
เหลือหกสิบสอง หกสองปะวะ
อืมแต่จริง
เจ็ดสิบยี่สิบแปดก็เจ็ดสองโอ้ย ถ้าไม่สี่ร้อยก็ไม่ต้องไปลอยกระทงนี่ว่ะ
สามสามสี่สามร้อยสามสิบสี่ออเดอร์ค่ะตอนนี้
ว่า โอ้ก็มาอยู่นะ
สามร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
โอ้โหไปเร็วอยู่สี่สิบเจ็ดแล้วเหลืออยู่ห้าสิบออเดอร์
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
ถามว่าเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ ทำไมต้องถามแต่ออเดอร์ไม่คุยกับหนูเลย
เอ้าก็เดี๋ยวคุยทีเดียววันลอยเอ้ยไม่ใช่
อ๋อคุยที่เราวันลอยกระทงนะพูดเองนะ
<laughs> ก็ไม่เอากันนานเกิน
สามร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้
สามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเหลืออีก ยี่ยี่สิบห้า ใช่กูไม่ได้บวกเลขผิดรอบนี้
สองร้อยสิบห้าเหลือยี่สิบห้าเหลือยี่สิบห้ายี่สิบห้าออเดอร์
เบสพูดถูกแล้วค่ะ
จ้ะ
ยี่สิบห้าออเดอร์
ใช่ จะได้ไปลอยกระทงกับเบนหรือเปล่า
อ่า
เออ
แต่ห้ามมารับก่อนเวลานะเดี๋ยว acting ไม่ได้
ว่าจะไปสักหกโมงอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะได้ไปแล้วแหละลอยกระทงเหลือตั้งยี่สิบเอ็ดออเดอร์
ไม่แล้วมันเป็น มันเป็นรายการแรกด้วยไงหนูก็เลยตั้งใจ
จะได้ไปไหมเนี่ยอยากไปกินข้าวที่กองยังเลย
เหลือที่เอ็ด
เท่าไหร่ละ
เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเก้า
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
เหลือเก้าออเดอร์
เหลือเก้าออเดอร์ว่ะพี่แพทริก ได้กินหรือเปล่า
<laughs>
เหลืออีกหนึ่งออเดอร์สุดท้ายค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงสามเก้าเก้า
อีกหนึ่งออเดอร์สบายแล้ว
อ่าเซ็ขอบคุณพร้อมกันค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองพี่อีกหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยเหรอ
นะแม่ไปแล้วนะได้ครบออเดอร์สี่ร้อยค่ะ
อ้าวเขาไปนอนกันหมดแล้ว
เอาแม
ไปไปนอน่เร็วรบกวนพี่เขา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันไปก่อน
เอาคุยกันไปก่อน คุยกันไปก่อน
ทุกคน
ครับคุณแม่ครับเดี๋ยวเจอกันวัน
วันจันทร์
ได้
วันจันทร์
ได้แม่ได้สมปรารถนาแล้ว
ไม่รู้สมปรารถนาออเดอร์หรือว่าเป็นเรื่องลอยกระทง
เรื่องเรื่องอะไร ให้ทุกคนคิดกันนะคะ
แม่คือตัวแทนหมู่บ้าน
เขินแทนแม่จะให้คุยค่ะแม่คือเปิดทางแล้ว
ดีนะแม่ไม่ขอห้าร้อยอ่ะ
เหลือพ่อค่ะถาม
ใช่ค่ะ
ถามพ่อยัง
โอ้เออใช่ คุณ แอบกลัวคุณพ่อ
อุ้ยไม่เป็นคุณพ่อเป็นคนใจดีมากครับจริงๆ
พ่อใจดีกว่าแม่อีกจะบอก
พ่อใจดีกว่าจริงๆใช่ใช่ใช่ต้องต้องลองต้องลอง
จริงเหรอ
คุยดูครับ
ต้องลองคุยดูใช่ไหม
ใช่
พ่อใจดีกว่าแม่
โอ้
แม่นี่ก็คือป่านด่านแม่นี่คือชะลุย
เพราะพ่ออยู่ทุกไก่กัน
พ่อชิว
อ่าพ่อเชลค่ะ
แต่เขากลัวพ่อมากเลย
พี่แม่ได้กลัวพ่อต่อยเหรอคะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือจริงๆไม่ได้กลัวหรอกคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีป่ะ เออ
อะไร
ว่า
อะไรนะ
ว่าโอ้มันน่าหมั่นไส้ปะ
อ่าอ่าอยากไปยักหน้าด้วย
เขาถือเขาถือศีลห้าเขาไม่โกหก
พยักหน้าหน่อย เออ
ไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
เอาแม่ไปนอนแล้ว
ไปแล้วครับข้าม
ไปจริงไหม
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ไปบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมพูดกับแม่สวัสดีครับคุยกับกูนอนแล้วไปนอน คุยกับแพทริกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรไหมไม่แล้วเราจะไอ้นี่มะ
อ้าวมา มา
ได้
อ๋อ เอาไปนั่งนู่นเลย
นั่งที่เดิมนี่แหละ
ไม่เอาปวดหลังนั่งตรงเนี้ย
ไม่เบสยังไม่ได้มาร์กหน้าเลย
สี่ร้อยสี่ร้อยออเดอ
ตาจะปิดแล้ว
เบสอะแม่เบสอะค้นพบสูตรมาร์กหน้าทุกคนบอกทุกคนเลย
ร์ปวดหลัง ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอก
อ๋อมันเป็นสูตรลับเหรอ
เดี๋ยวของเราดีกว่า
อ๋อทุกคนมาของเบสดีกว่า มันเป็นสมุนไพรที่แม่ทำให้อะแล้วมันแบบมาร์กดีมาก แต่แม่ไม่ให้บอกสูตร
งั้นแม่ไปไปทำไว้รอเลยดีกว่า
ไม่ต้องดิเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อนปะค่อยทำ
เอา
พี่เขาจะไปนอนแล้ว
แล้วแกจะไลฟ์ถึงตีหนึ่งเลยหรือไง
ก็ครบแล้วกูจะไปแล้ว
เออ
อ่าไม่ไม่
ไง
ฉันผู้แข่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เอ่อเพื่อนรอรอไปกินหม่าล่ากันอยู่
เอา
อ้าวแล้วทำไมไม่บอก
เอาครับ โอ้เกรงใจครับ
ไม่เป็นไรเขารอได้
ไม่เอางั้นเราไปแหละ
โอ้เกรงใจจริงๆครับ
ปิดยังไงก่อนฉันปิดไม่เป็น
ไม่พี่เขาต้องปิด
ได้เดี๋ยวไม่ปิดให้ แต่เดี๋ยว
อ่ะต้องเซ็ขอบคุณพี่แพทริกพร้อมได้ขอบคุณพี่แพทริกพร้อมหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้ว กดปิดข้างบนขวาครับพี่แพทริก
ครับเดี๋ยวไว้คุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ ถึงสี่ร้อย โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ไหว กดเป็นเป้าตรง